สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว เป็นแพ็คคู่อีกแล้วนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยไอ้นี่ไม่เกี่ยวขี้เมาไปที่อื่น นี่ครับจะมารีวิวสองตัวนี้พร้อมๆกันนะครับนั่นก็คือแวร์วูฟแสงแล้วก็แวร์วูฟมืดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอนสามดาวแหละ แต่ว่าค่อนข้างหายากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีแจกในดันนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเปิดใบแสงมืดเอาหรือไม่ก็ได้จากรางวัลเมื่อนานมาแล้วนะครับ แวร์วูฟผมก็ได้มาจากตอนดาวแดงเมื่อ เกือบปีก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มาเลย โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับแวร์วูฟนี่ผมให้นิยามมันว่ามันเป็นสามดาว สามดาวความสามารถระดับเกือบเกือบห้าดาวเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเก่งมาก ที่สำคัญมันเก่งใน Guild War ด้วยครับ ใครที่ชอบเล่น Guild War อะไรเงี้ยแล้วมีก็ลองปั้นดูนะฮะ ทั้งสองตัวเลย ก็เริ่มที่แวร์วูฟแสงนะครับ ตัวแรกตัวนี้ จริงๆแล้วมันก็เล่นได้หลายสายแหละ แต่สำหรับผมแล้วใน Guild War ผม แนะนำนะครับ ให้ใส่ rune เป็น Extra Turn นะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปดู rune เราก็มาดูเรื่อง skill กันก่อน ว่าเพราะอะไรมันถึงเก่งใน Guild War นะครับ skill แรกก็เป็นท่าข่วนธรรมดาแหละ แต่ว่าสามารถ อะไรอะมันจะติดห้าม heal หนึ่ง turn นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร skill นี้ ส่วน skill ที่สอง Predator Cry นะครับ ก็เป็นท่า heal แหละ heal เพื่อนทั้งทีมนะครับ พร้อมกับ buff Attack Speed ด้วย ก็ทำให้ได้ turn เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ เมื่ออัพเต็มก็จะมี cooldown อยู่สาม turn แล้วก็ heal แรงขึ้นนะครับ ส่วน skill สามนี่ทีเด็ดเลยครับผม มาสักอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก <laughs> ก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับ สี่ฮิต ความแรงจะขึ้นอยู่กับค่า Max เอช พี ของตัวมัน และแต่ละฮิตก็มีโอกาสลบ buff นะครับ ฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับ แถมถ้าเกิดใช้ท่านี้แล้วศัตรูตายก็จะได้ cooldown มาใหม่ ก็คือใช้ต่อได้เลย อันนี้อัพเต็มก็มี cooldown แค่สาม turn ส่วน skill Leech ก็เอื้ออำนวยใน Guild War อีกนะครับ เพิ่ม เอช พี ให้กับมอนทุกตัวใน Guild War ของเรา นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ ตัวนี้ถ้า Awaken แล้วได้ Attack Speed มาเพิ่มอีก สิบห้า นะครับ อันนี้ stat โดยรวม เนื่องจากท่าสามมันนะที่เราหวังผลค่าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ Max เอช พี ใช่ไหม เราก็ต้องเน้น เอช พี ไปเยอะๆเลย นะครับของผมก็จะใส่ประมาณนี้ มี crit rate ไว้หน่อย rune ที่ใส่นะครับ อย่างที่บอกคือเป็น Violence หรือ rune Extra Turn นั่นเองนะครับ option ก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับ ทำเลือดบวกหลังได้ สามหมื่นสองพัน นี่ก็ เอช พี ทั้งสอง สี่ หก เลย ส่วนออฟลองนะครับ ก็พยายามหา เอช พี มาอีก แต่ที่อยากให้เน้นคือพวก crit rate นะครับ ถ้ามี crit rate มาเพิ่มก็ดี เพราะว่า skill สามมันหวังผลได้ ทำ crit rate ให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ผมว่าน่าจะกำลังดีนะครับ ถ้าเกิดใช้กับพวกอีฟิตน้ำเป็น lead อย่างเงี้ยมันจะได้ชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นธาตุแสงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแพ้ธาตุนะครับ แพ้ก็แค่มืด แต่ว่ายังไงเราก็เข้าแบบเต็มๆ ไม่มีโจมตีฉลับแน่นอน นี่ก็เป็นแวร์วูฟแสงนะครับ ตัวทีเด็ดเลย ส่วนวูฟมืด วูฟมืดอันนี้จะเล่นต่างกับวูฟแสงหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นหน้าที่คอยเปิดมากกว่านะครับ เปิดชงให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คอยสกัดกั้นทำจังหวะอะไรอย่างงี้ เรื่อง skill นะครับ ก็มาดูกันก่อน แต่ skill แรกก็ท่าเดียวกันกระโดดไปจิ้มศัตรูนะครับ มีโอกาสติดห้าม heal หนึ่ง turn ท่าสอง Surprise Attack นะครับ skill นี้ก็ไว้ป่วนได้ดี เป็นการโจมตีสองครั้งนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ศัตรูนะครับ ต่อฮิตนะ ความแรงก็ขึ้นอยู่กับค่า เอช พี ด้วย เมื่ออัพเต็มก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็น สี่สิบ แล้วก็ลด cooldown เหลือ สาม turn ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ก็คือ skill passive ของมัน อันนี้ก็จะเหมือนเป็นเกราะสะท้อนนะครับ ถ้าเกิดศัตรูโจมตีมันมาแบบ critical นะครับ ก็จะสะท้อน damage ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี มัน ยกตัวอย่างก็คือ ถ้าตัวมันเลือดอย่างของผมนี้เลือดตีคร่าวๆ สามหมื่น นะครับ สะท้อน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ สามพันหกร้อย ก็คือถ้าตีคีมาก็โดนสะท้อนไป สามพันหกร้อย ครับผม และนอกจากนั้นก็ยังทำให้มี skill เกราะแตกหนึ่ง turn นะครับ เป็น passive ก็คือใช้ skill แรกก็มีโอกาสติดเกราะแตก skill สองก็มีโอกาสติดเกราะแตกด้วยนะครับ lead skill ก็น่าสนใจเลยเพิ่ม Attack Speed ใน Guild War นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Awake แล้วก็ได้ Attack Speed มาเหมือนกันครับ เรื่อง rune อย่างที่บอกคือมันมี skill passive ที่ดีที่สามารถทำให้ศัตรูเกราะแตกได้ทุก turn นะครับ เราก็ควรจะใส่เป็นเคาน์เตอร์ไว้หนึ่งช่อง ผม แล้ว แล้วส่วนตัวผมก็เลือกใส่เป็น Violent Counter นะครับ เพื่อให้มีโอกาสกระโดดออกไปชงให้ศัตรูเกราะแตกพร้อมกับห้ามฮิวไปด้วยบ่อยๆนะครับ rune ที่ใส่ก็เน้น เอช พี เหมือนกันครับ เอช พี ทั้งสามช่องเลยเพื่อให้มันถึกๆ ส่งผลต่อ passive ด้วยนะครับ จะได้เคาน์เตอร์แรงๆ จะได้สะท้อนแรงๆ อ่า อันนี้ยังบวกไม่สุดนะฮะ ก็เน้น เอช พี ไปนะครับ ใส่เป็นอย่างที่เห็น Counter Violence Option ลองอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับ บวกกับรูนมันไม่ค่อยสวยด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆถ้าอยากจะเน้นก็ให้เป็น speed เพิ่มไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รูน werewolf มืด ทั้งสองตัวนี้ก็คือเป็นทีเด็ดแหละ ทีเด็ด Guild War นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปตี Guild War ให้ดูนิดหน่อย แต่ก่อนจะตีก็ สำหรับ werewolf มืด ผมอาจจะไม่ค่อยได้เอาไปบุกนะครับ แต่ว่าให้ไปดูว่า ส่วนใหญ่ คนในกิลด์อะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไว้กันบ้านกัน เนี่ยครับ อย่างอาชิงก็จะใช้ werewolf มืดเป็น lead เพื่อให้ทีมได้ speed กันบ้านนะครับ การใช้ werewolf มืดกันบ้านที่ดี อันนี้ผมก็ขอแนะนำของ เพื่อนผมเอง <laughs> เคมี่นะครับ ที่มาตี arena ให้ดูคราวก่อน ก็ใช้คู่กับ ตัว damage แรงๆสักตัวนะครับ อย่างของเขาใช้วาน้ำ ก็ให้วูฟมืดวูฟมืด เออ คอยเปิดอะไรเงี้ย เปิดเกาะ แล้ววาน้ำก็กระโดดไปกระซวกนะครับ ก็น่าจะหวังผลฆ่าได้ ศัตรูก็อาจจะตกใจ มีมอนตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ นี่คือการบ้าน แต่ถ้าจะเอาไปบุกสำหรับวูฟมืด ก็แนะนำให้แบบว่าจัดทีมที่แบบยังไงอะ แพ้ธาตุ ให้มันแพ้ธาตุเราอะครับ สมมุติอย่างเจอลมล้วนอย่างเงี้ย เราก็เอาไฟไปสองตัว แล้วก็เอาวูฟมืดไป ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันตีมาที่วูฟมืด มันจะได้โดนสะท้อนบ่อยๆ นั่นเอง สำหรับวูฟแสง ก็ผมก็เอาไว้กันบ้านนะครับ ถามว่า work ไหม ตอนนี้ยังไม่มีคนมาตี ก็ ก็ดีในระดับหนึ่งครับ มัน มัน heal ได้ไง อืม แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย ส่วนใหญ่ bot มันจะไม่ค่อย heal นะครับ ถ้าเลือดไม่ลดเยอะ ก็เดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนกันไป แต่ถ้าบุกนี่คือทีเด็ดเลยครับ ขาดไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะมาบุกให้ดูนะ โอเค อย่างวันนี้ ก็เปิด Guild War อยู่ ส่วนใหญ่วูฟแสง ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมจะเอาไว้ฆ่าพวก อีฟิตน้ำอยู่แล้วนะครับ อย่างทีมบนอันนี้ ไม่ค่อยมั่นใจทีมบนเท่าไหร่ ก็ลองดูฮะ ทีมล่าง ปกติผมจะใช้โกเลม แสงนะครับ วูฟแสง แล้วก็อินุ วันนี้ลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง เอาลิงลมเดี๋ยว มีห้าดาวแล้วต้องใช้นะฮะ วูฟอยู่ไหน ก็ลองดูครับ อาจจะแพ้ได้เพราะเขาแข็งแกร่งเหมือนกัน โอ้ มังกรเขาไวนะเนี่ย โอ้ย อันตรายมากครับ อ้าว ดวงดีฮะ <laughs> ติด อี เอ็กซ์ พอดีได้จังหวะดี ก็ปลอดภัยแล้วครับ แต่จริงๆทีมบุกอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ มีตัวฮิวสองตัว เราแทบจะไม่ต้องกลัวติดสถานะเลย แล้วก็อีฟิต อีฟิตน้ำเป็นตัวทำ damage นะครับ วันนี้อีฟิตเราออกรอบละสองทีนะครับ คึกดี นะครับ ทีมนี้อันตรายฮะ สตัน โอเคฮะ ได้ผล นี่ครับ เราวูฟ ที่ผมบอกท่าสาม มันดีมากเลย มันขวดแล้วมันก็ลบบัฟด้วย แล้วก็ความแรงของผม เลือดบวกหลัง สามหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็คีเรต เจ็ดสิบหก เดี๋ยวลองดูว่าแรงเท่าไหร่ นี่ครับ ก็ได้ดอกละประมาณ ห้าพันห้าร้อย ก็มีหลุดบ้างนะครับ เพราะว่าคีเรตมัน อาจจะน้อยไป เมื่อกี้มีหลุดไปดอกหนึ่ง นี้เราก็สตันไปครับ โอ้ย รวยเลย นี่ครับ เราก็ฮิวช่วยเพื่อนไปก่อน อันนี้ ต้องฮิวเอาตัวรอดก่อนครับ อันตรายมาก อันนี้ ถ้าไม่แตก เกาะไม่แตกก็จะลดประมาณเมื่อกี้ครับ สองพัน กว่า ครึ่ง ลดลงครึ่งหนึ่ง ตาย โอเคฮะ นี่ครับ มีห้ามฮิว แต่มันก็ไม่ได้ฮิว <laughs> โอ้ย อย่ารัวสิ โอ้ย โชคดีนะครับ ฮิวทัน นี่ผมก็จะพยายามสตันมันแล้วกัน อ่า นี่ได้ turn พอดี ก็เอาไว้ฆ่าพวกตัว damage ได้ได้ง่ายนะครับ ก็กระทุ้งไปเลยแล้วกัน นี้ถ้าเราเมื่อกี้เราใช้ skill เราฆ่าตายแล้วก็ได้ turn ต่อเลย ไม่ได้ได้ turn ดิ cooldown มันก็จะกลับมา นี้ผมทำอะไรดี โอ้ย มันฮิวเต็มหลอดเลย โอ้โห ค่อยๆหาจังหวะไปครับ โอ้โห ดวงมันดีเหมือนกัน ใช้ไปจะรอดไหมเนี่ย น้ำฮิว โอ้โห <laughs> หนักใจนะครับ หนักใจเลยฮะแบบนี้อันตราย โอ้ขออีกทีนึง น่าจะตายแล้วฮะ โอ้โห ไม่ทัน <laughs> เครียดเลย นี่ต้องเลี้ยงเลือดมันก่อนนะครับ เออ นั่นไง ดันออกไอ้นี่อีก โอเค นานเลยฮะ แต่จบแล้ว นี่ครับ เป็นตัว damage ที่แทงได้นะครับ วูฟแสง โหดมาก อันนี้ก็ตีใครอีกดี นี่พวกบ้านอีฟิตน้ำนี่วูฟแสงนี่ชอบเลยครับ อย่างนี้ลองดูก็ได้ครับ สลับกัน อันนี้ลองเอาหลวงปู่ไปเล่นบ้างครับ หลวงปู่โมมาใหม่ ส่วนทีมล่างก็ใช้ทีมเดิมครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อือหือ ตกใจเลยฮะ โอ้ หลวงปู่ หลวงปู่คึกคะนองครับ <laughs> หลวงปู่ ผมโมมาใหม่ใส่ อี เอ็กซ์ นะครับ เอ้ย โอ้โห ไม่มีเคาน์เตอร์อะ อ้าว ลบออก ยิง นี่ครับ พอมันไม่มี damage แล้วเราก็ค่อยๆไล่เก็บ วูฟแสงเราทำหน้าที่ได้ดีครับ วันฮิต เค โอ ได้ ขอแค่มีเกาะแตกจากอินุนะครับ อือหือ อืม ผิดตัวอีก หอย <laughs> พัดลมนี่มัน ช่างน่ารำคาญจริงๆ อยากได้เหมือนกันครับ พัดลมไม่มาสักที เฮ้ย นานจัง <laughs> เนี่ยที่อย่างเงี้ยออกรัวไอ้ห่า ตอนจะหวัง damage ไม่รัว อ่า นี่ขีทุกดอกครับ เรียบร้อย นี่ ได้เกือบ หกพัน ก็หกสี่ยี่สิบสี่ครับ สองหมื่นสี่ แจ่มเลย อันนี้เรา ผมจะลองฆ่าฟีนิกซ์ดูก่อนนะครับ ถ้ารี cooldown ติดก็สบาย ยังรีซิตอีก รีไม่ติดผมลองเปลี่ยนไปฆ่า <laughs> โอ้โห ถึกด้วย นี่ทำไงดี สบายครับ เดี๋ยวฆ่า รีให้ใหม่ ติดแล้ว นี่ ถ้ารีติดก็ไม่เกิดครับผม สบาย ออโต้ได้แล้ว โหย นานเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะตีสักสามดาบ สงสัยเดี๋ยวเวลามันจะนานไปก็เอาแค่สองดาบพอแล้วกันครับผม การใช้งานแวร์วูฟแสงก็อย่างที่เห็นครับ ขอแค่มีตัวเปิดเกาะนะครับ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมดีๆสักตัวนะครับ อย่างโกเลมหรือลิงแสงก็ได้ เฮ้ย โกเลมแสงหรือลิง ลิงลม นั่นแหละ เอามาเป็น lead นะครับ แล้วก็คอยช่วย stun คอยอะไรอย่างนี้ นะฮะ โอเค สำหรับเรื่องการ arena นะครับ จริงๆแล้วก็ใช้ได้แหละ ใครที่เอาไปจัดทีมเอาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกคือ key หลักคือมีตัวเปิดเกาะให้นะครับ แล้วก็อาวุธแสงทำ damage ได้ แต่ arena มันจะไม่เหมือน Guild Wars ที่มันมีสี่ตัวไงครับ สามตัวนี่จะเล่นง่ายกว่านะฮะ โอเคฮะ ก็ ประมาณนี้ทั้งวูฟแสงและวูฟมืดนะครับ เจ๋งหมดเลย แล้วก็มีอีกวูฟหนึ่งที่ ถ้าใครหาธาตุมืดธาตุแสงไม่ได้ที่น่าปั้นก็คือวูฟน้ำครับผม แต่ว่า ผมยังไม่ได้ปั้นไว้เลย วูฟน้ำนี่ เคยเห็นคนกันบ้านก็โหดนะครับ แถมเอาไว้ลงดันลงหอคอยร้อยชั้นก็มีประโยชน์ด้วยทั้ง hard ทั้ง normal เลย อยู่ไหนเอ่ย นี่ผมยังไม่ได้ปั้น skill ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ skill หนึ่งกับ skill สองเหมือนวูฟแสงเลย มี heal มี heal skill สองนะครับ ส่วน skill ที่สามอันนี้ก็ คล้ายๆกันแต่โจมตีแค่สามฮิต แต่ว่ามีเปิดเกราะด้วย ทำให้ศัตรูมีโอกาสเกราะแตก นะครับ อันนี้ที่มันใช้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าวูฟแสงตรงที่พอมันฆ่าตายแล้วมันไม่ได้รี cooldown ไงครับ มันเป็น damage ไม่ได้ มันเหมือนแบบเป็นตัวชงมากกว่า นะครับ วูฟ วูฟน้ำ ก็ ลองเล่นกันดูครับ จัดทีมจัดยังไงก็ ลอง ลองไป mix ไป match กันดูนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบการรีวิว วูฟคู่นะครับ แสงกับมืดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ติดตามนะครับ ช่อง Channel YouTube หรือไม่ก็ไปที่ หน้าเว็บผมก็ได้ครับ Mobilelooper ดอท คอม ผมรวมรีวิวเอาไว้หมดแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ